สวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ นี่ก็อยู่ที่บรรยากาศ ซุ้มน้ำเงิน นะคะเช่นเคยวันนี้ มาดูค่ะพ่อใหญ่คำมีวันนี้ กินน้ำแล้วนะคะกินน้ำแล้วเป็นภาพที่ <laughs> ดีใจนะคะเพราะว่าอยู่กับเรามา2-3 วัน3 วันนี้บ่3 วันนี้นะคะ ไม่กินน้ำนะคะกินนิดเดียว วันนี้คือ เมื่อวานก็กินนิดเดียว วันนี้คือกินได้นานนะคะนูน โอ้ควานเล็กพบสูตรใหม่ ต้องใช้วิธีไหน
ทำไว้กับงาครับ
อ๋อใช้สายยางนะคะพันรอบงาไว้
ราชคงเขาทำอย่างนี้นะครับ
โอ้ เจ้าลืมใช่ไหมวันแรกมาไม่ได้ทำแบบนี้
ไม่รู้ว่าเขากินแบบไหนครับ
เราไม่ทราบเนาะ ไม่รู้นิสัยเขาว่าเขากินแบบไหนน้ำต้องกินแบบไหนนี่คือนี่ ดูค่ะดูพันรอบงาไว้นะคะ
โอ้ดูท้องครับโอ้ มาพี่มาพี่มา มาพี่มา ท้องเป็นไง
โอ้โหกินนานแล้วนะคะนี่ โอ้โห ควานเล็กยังไม่เข้าใจเพิ่งเข้าใจวิธีการกินน้ำของพ่อใหญ่คำมีนะคะ
เคยเห็นครับเคยเห็นครั้งหนึ่งครับ
เคยเห็น วันนี้ก็น่าจะ อิ่มท้องกินหญ้า ดีแน่นอนวันนี้น่าจะกินหญ้าได้ดีแน่นอนเพราะว่า
หญ้าอ่อนๆนะครับวันนี้
เมื่อวานวันก่อนไม่กินน้ำเนาะ ก็จะทำให้การกินอาหาร ไม่อร่อย วันนี้น้ำก็กินได้เยอะ โอ้เสียงตดใคร
พี่เจมส์ครับ
โอ้ยด้านนู้นเป็นพี่แซมเตรียมอาบน้ำจะไปไหนกันนะคะ โอ้เดี๋ยวนี้วันนี้กินจนอิ่ม กินจนอิ่มปล่อยสายยางออกเองนะคะทุกวันควานเล็กป้อนถึงปาก ก็ไม่เอานะคะ ดูท้องอิ่มน้ำแล้วนะคะ พอมาอยู่ บ้านใหม่ดูค่ะหญ้าก็ไม่ค่อยเหลือนะคะ กินหมดเกลี้ยงก็จะอยู่ท้องนะคะน้ำก็ วันนี้ถือว่ากินเยอะที่สุดใน3 วันที่มาอยู่ในซุ้มน้ำเงินของเรานะคะ ก็รู้หลักสูตรของคุณตาแล้ว จากนี้ก็น่าจะอ้วนขึ้น นะถ้าเขาอยู่ดีกินดีเราก็สบายใจนะคะเพราะว่าถ้ามาอยู่กับเราแล้วน้ำไม่กินหญ้าไม่กิน คนเลี้ยงก็ไม่สบายใจนะคะ ก็คิดหนักเหมือนกัน
ควานเล็กสูงกว่าช้างครับ
ฮะ นี่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีครับพ่อใหญ่กินน้ำแล้วก็สบายใจไปอีกเปราะหนึ่ง โอ้เรามาดู ควานเล็กของเราบอกว่าสูงกว่าช้าง อาบน้ำให้หนุ่มแซมนะคะตอนนี้ ช้างทุกเชือกก็ทยอยกันกินน้ำนะคะ บุญส่งธันวา พี่ขวัญ จะอาบน้ำไปไหนกันเนาะ
จะไปเที่ยวครับ
โอ
แขก้รับเชิญครับวันนี้ถอยถอยถอย
ควานจะพาพี่แซมไปเที่ยวนะคะ
ถอยถอย ไป
วันนี้มีนัดกับใครไว้คะวันนี้
มากับคุณพ่อครับ
โอ้วันนี้พี่แซมมีนัดกับคุณพ่อนะคะ พี่แซมกับพี่ขวัญมีนัดกับคุณพ่อที่บ้าน
หลังนะครับ
20 หลังนะคะพอดีว่าที่บ้าน20หลังวันนี้มีกิจกรรม
ดีดี
วันเกิด birthday ให้กับ FC นะคะจากต่างแดน ให้คุณปูนะคะเป็นเจ้าภาพ ในการจัดเลี้ยง ฉลองวันเกิด แต่ก็จะมีผลไม้ให้กับ ช้างที่บ้าน20หลังนะคะได้รับประทานกัน แล้วก็อาหารสำหรับ เลี้ยงควานนะต้องรอติดตามนะคะคลิปต่อไป นี่เราก็จะถ่ายทำเป็นคลิปไว้ให้รับชมย้อนหลังนะคะ เพราะว่าจะไลฟ์สด ให้ชมทั้งวันเลยก็กระไรอยู่ เกรงใจคุณผู้ชมท่านดูเดี๋ยวบอกว่าอะไร ไลฟ์ทั้งวันเลย <laughs> แต่ก็จะ ไลฟ์เป็น ช่วงๆให้ชมบรรยากาศ ช่วงงานวันเกิดนะคะอันนี้ก็เราคือจะเก็บถ่ายคลิปบรรยากาศไว้ให้ชมนะคะ อ๋อต้องไปหาพ่อ หลังจากที่ ตกมันมา4 เดือนกว่าเนาะ4 เดือนกว่านะคะแล้วก็ไม่มีได้งานไม่ได้ออกงานแห่ด้วยกัน คิดถึงนะคะ
เย้ หลบ
<laughs> ยังถูอยู่ยังถูมันอยู่ โอ้โหดูงา ก็จะเอาไปแค่แซมสันขวัญเมืองนะคะแล้วก็วันนี้นะพ่อมหาน่าจะไปด้วยเนาะ
ครับ
พ่อมหาก็เตรียมตัวแล้วพี่ขวัญเราก็อาบน้ำแล้วเนาะ
ครับควานเขาขยันครับ
ควานเขาขยันอ๋อควานไหนขยัน
ครับ ควานเต้ยครับ
ควานเต้ยอ๋อวันนี้ควานเต้ยเป็นควานพี่ขวัญ
ครับ
อ๋อ
ตื่นเช้ามาล้างแต่เช้าครับ
รอติดตามนะคะวันนี้ควานเต้ยเป็นควานพี่ขวัญอีกแล้วเพราะว่าจะออกงานคู่ อนาคตก็จะได้เห็นภาพแบบนี้นะคะอนาคตเพราะว่าเรารับงานไว้แล้วได้นี่
วันที่3
รับงานคู่ไว้แล้วได้
สามครับลูกศิษย์
สามหนุ่มเสก
ดูนางร่อง
อยู่นางรอง ขวัญเต้ยยังไม่รู้นะคะว่าเรามีงานให้กับ พี่ขวัญแล้ว เดือนกุมภาปี65บ่ ต้องรอติดตามนะคะ หรือท่านใดสนใจมีงานก็ จับจองกันเข้ามาได้นะคะแซมสั้นขวัญเมืองเราพร้อมแล้วเราควานเราก็พร้อมแล้วจะฝึกจากนี้ค่ะเพื่อให้ควานเต้ยนะคะได้ทำความ คุ้นเคยกับพี่ขวัญ ควานเก่งแล้วบอกว่าผ่านวิชาแล้วอาจารย์เล็กบอก ต่อไปก็จะได้เห็นแซมสั้นขวัญเมืองออกงานคู่แต่ว่าเราเน้นว่าต้องเจ้าภาพเดียวกัน ถึงจะออกคู่ได้ใช่ไหม เพื่อการดูแล
ความอะไรนะเขาเรียกว่า
ความปลอดภัย
ไม่ใช่
อะไร
คืออยากให้อยู่ด้วยกันไม่อยากให้แตกกัน
อ๋ออยากให้อยู่ด้วยกันอยากให้เหงานอยู่ด้วยกันต้องเดินคู่กันเพราะว่าถ้า ต่างคนไปคนละเจ้าภาพก็จะไม่ได้เดินคู่กัน ส่วนวันนี้เราจะพาสองหนุ่มไป20หลังพ่อใหญ่คำมีก็ต้องอยู่ซุ้ม พ่อใหญ่ธงชัยกับเด็กๆนะคะ เราก็จะไปร่วมกิจกรรมแค่ช่วงเช้านะคะวันนี้ ก็ให้ช้างทุกเชือกได้กินหญ้าก่อนแล้วก็จะโยนหญ้าไว้เราก็จะ พาสองหนุ่มขึ้นรถไปใช่ไหม
ใช่ครับ
พาสองหนุ่มขึ้นรถนะคะ
เดินไปไม่ไหวแล้วครับระยะทางไกลเหลือเกิน
ทางไกลเพราะว่าวันนี้เรามีกิจกรรมยามบ่ายอีกนะคะวันนี้ที่เราถ่ายคลิปไว้นี่คือวันที่12นะคะ12แต่ว่าคลิปนี้อาจจะได้เผยแพร่หลังจากวันที่12นะคะก็ ให้รับชมบรรยากาศย้อนหลังนะคะ หนุ่มสำอางของเรา ก็จะอาบน้ำนานหน่อยนะคะต้องเข้าใจ พี่เซมของเรา หนุ่มเจ้าสำอาง ก่อนออกจากบ้านก็ต้องเนี้ยบต้องหล่อ เดี๋ยวก็จะถ่ายทำเป็นคลิปไว้ให้รับชมเป็นระยะนะคะหรือว่าบางช่วงก็อาจจะได้ไลฟ์สดให้ชม คุณตาก็กินน้ำแล้วค่ะคุณตาส่วนคุณตาของเรา ยังไม่รู้จักเอาสายยางเข้าปากนะคะ เป็นช้างโบราณ ส่วนแม่น้อยของเราก็นู่นค่ะ ใช้สายยางเป็นแล้ว แม่น้อยมาฝึกอยู่นี่เป็นเลย เพราะเมื่อก่อนยังกินไม่เป็นนะคะใส่ปากไม่ได้ไม่รู้จัก กินน้ำด้วยสายยางนะคะต้องเอามือรอง พอมาอยู่ที่บ้านตากลางโอ้ฝึกไปฝึกมาเป็นงานแต่พ่อใหญ่นี่ยังไม่เป็นงานหรือว่าควานเตอร์ยังไม่ได้ฝึก ต้องพันงาไว้ใช่ไหม <laughs> ต้องให้พลายสอนฝึกพ่อใหญ่ ลองแบบพันงาไว้เหมือนเขา เนี่ยเห็นอาบน้ำตั้งนานนะคะ ยังไม่เสร็จสักทีเลย ยังถูอยู่นั่นแหละถูทุกซอกทุกมุมเลย เดี๋ยวพอทุกเชือก กินน้ำเสร็จนะคะต้องพร้อมกันนะคะในซุ้มของเราคือถ้ากินน้ำก็คือต้องกินพร้อมกันทุกเชือก จะวนทุกเชือกจนครบ ทั้งหมด ถึงค่อยโยนหญ้านะคะเพราะว่าถ้าโยนหญ้า เชือกนี้เชือกนั้นกินน้ำอยู่ ก็จะปล่อยสายยางเลยนะคะไม่กินน้ำจะกินน้ำไม่อิ่ม แล้วก็ต้องคือให้กินน้ำพร้อมกัน ทุกเชือก พอเสร็จกินทุกเชือกแล้วก็โยนหญ้าพร้อมกันนะคะทุกเชือกก็จะได้กินหญ้าพร้อมกัน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ให้ดูบรรยากาศ ช่วงก่อนจะออกงานนะคะ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะในช่องของเรานะคะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ